นะลูกนะเอารับกลับไปแล้วก็ส่ง ครั้งหนึ่ง ครับ เหนื่อยไหมเนี่ยยังไม่เปิดนะครับหนักไหม เก่ง เอางาภาคเก่งไปหนึ่งสองขอบใจมากนะลูกนะ สามครั้งเหมือนกันนะเอาส่งมา หนึ่ง
ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวก็นี่แล้ว
กลับได้เลย เอา ลองฮือเลยเอาสองบาท เอาเอา ขอบใจมากลูกขอบใจมาก เอาสามครั้งเหมือนกันนะลูกนะสามครั้ง
สั่งเลย
เอาได้เลย ฮะ เอา ผมก็เมื่อยผมก็เมื่อย เข้ามา โอ้ย นี่นางฟ้าหรือเปล่าเนี่ยลูกนางฟ้าเปล่าเนี่ย
แล้วเราก็สะพายไว้
โอ้ค่าแต่งตัวแพงนี่จะคุ้มเปล่าเนี่ยในซองเนี่ย แต่งตัวมาตั้งแต่กี่โมงเลยลูก ตรงนี้ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะเอาป่ะนะ เอาป่ะเอา ขอบใจมากลูกไปพักผ่อนได้เลย
ให้นะครับ ก็ตอนนี้ขบวนขันหมากออกมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับเนี่ย กรุงเทพนะเข้ามาสู่บ้านเจ้าสาวนะครับ เราก็ใช้สถานที่นี้สมมติว่าเป็นบ้านเจ้าสาวนะครับเดี๋ยวนี้ก็ทำตามโรงแรมแต่ตรงนี้ก็ ทำที่โล่งๆก็แปลกดีนะครับ ก็ก่อนที่จะทำพิธีนะครับพิธีนี้อาจจะแตกต่างกันไปบ้างจากที่ทุกท่านเคยเห็นนะครับผมก็จะใช้ที่ผมเคยทำอยู่ในบริเวณเพชรบุรีนะครับ ให้ท่านผู้มีเกียรติที่มาจากต่างจังหวัด ได้ได้เห็นได้ทราบบ้างนะครับก็อาจจะมีคล้ายกันบ้างไม่เหมือนบ้างขั้นตอนอาจจะแตกต่างกันไปบ้างอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่ถูกใจตรงไหน